แกไปใส่
ค่ะพี่น้องพบกับช่องจอนนี่ลำเพลิน Official กับพี่น้องวันนี้ห้องสีเบาๆโน่หัวมวนค่ะ กับน้องชูใจนะคะ น้องมานะเขาจะทานอะไรกันพี่น้องบักเมาพี่น้องบักเมา
มันเนี่ยมากินเด้อพี่น้อง
อันนี้บักเมาพี่น้องเฮ็ดสู้น้องๆกิน กินจากญี่ปุ่นจนได้ฮอดอยู่พี่
บักเมานี่ภาษาคนไทยเพื่อนอื่นหมากอย่างเนี้ย
มาเมา
มาเมามาเมามาเมา
มาเมา
มาเมามาเมา
โม
มาเมา
มันแมนบอ
มาเมา
ลูกเมา
มาเมา
ลูกเมาอีหยัง
อุ้ยซื้อบ้านนอกให้ลูกเมาวันนี้มันเนาะอืม
มาเมาเมมาเมา
บ่แม่น
มาเมา
กินเมืองใน Google เลยค่ะ
พี่น้องมันได้อย่างกันแท้เออก็เม็ดออกมามักมาเมาหรือมักลูกเมาเออ
แม่นเมาอยู่ติบ่แม่นดอกบ่แม่นแล้วเจ้าบ้า
เออตื่นเต้นอย่างลูก
จะได้เข้าฉากแล้ว
เออ
โอ้เอาปกติบัคันลำไซแคนติ
สมัครที่จะล้ำไส้คอน
อันนี้ถ่ายของพี่อังเปาเหรอ อ๋อ
ไปคนมาพักผ่อนแหละ
อย่างตุ๊ตีซีอีกแล้วเมฉัน
ให้กดกระดิ่งในนั้นอยู่บ่แม่
คน
กดอยู่
ใจลำเพลิน Official ให้แม่ด้วยค่ะคอมเมนต์ไปกินต่อกันค่ะบ๊ายบาย
เนี่ย
แอบเบลใส่กล้องละเนาะเอ้ยเขาเห็นตัวตุนอันแท้จริง อันที่นาตัวตุนสุด
เป็นยังไงเนี่ย
ๆพี่น้องค่ะ อันนี้บรรยากาศก่อนอ่าช่วงซ้อมค่ะเดี๋ยวสิเบาโน้หัวมวนก่อนนะคะพี่น้องว่าไผเป็นมาจังไดไปมาจังไดเนาะพี่น้องเนาะค่ะมีพระเอกนางเอกมานั่งรอเข้าฉากนะคะ
บ้ากระทายยินอ่อน
อันนี้ก็ช่วงรอซ้อมพี่น้องก็จะกินของสมกัน เอาไปแต่สมเอง <laughs> มันต้องต่ำมันยังสิผสมปานใดอันนี้มันไม่ต่ำไง ความเปรี้ยวก็เลยเต็มเต็มๆเหนียวหน่อยๆเอา
แม่แม่
เขียนกันเนี่ย
พูดไปอย่างขนาด
บอทันได้โพดเขียนจังเขียนจังเฮ็ดเห็นได้ค่ะอุ้ย
กินบักแซ่บกันได้อาย
เฮ็ดให้เขาเนี่ยมันจะให้มันเปิดช่อง
เออจัดการอยู่จัดการอยู่
ภาษาไทยเขาเรียกมะกอกน้ำภาษาไทยเขาเรียกมะกอกน้ำคนไทยเขาจะเรียกมะกอกน้ำตัวนี้น่ะ
มันกัดได้ไหม
มันก็มันฝาดเขาต้องเรียกกินที่เป็นลูกที่มันแบบห้ามๆแหมลูกที่มันเป็นแบบ ใช่ค่ะ
ก็ไปดองเกลืออร่อยมาก
เนี่ยภาษาไทยเขาจะเรียกมะกอกน้ำภาษาอีสานมันเท่ากับสิบักเซลแมนบักกอกน้ำเป็นบักบักนุยใหญ่ๆใช่มะกอก อันนั้นก็มะกอกน้ำเหมือนกัน
บักน้ำมันเป็นบักน้ำซีแยก
เออลองลองพิมพ์เขาแมนอันนี้ต้องเลือกกินที่เป็นนูเหี่ยวๆมันยังสิ
อืมป๊าด
เอาไปตากแดดจักแดดหนึงค่ะ
แม่นมันจั่งสิบ่ฝาด
พี่วัดมาแล้ว เชิดมาก
<laughs>
เชิดมากเลย
อ๋ออ๋อ
หมายถึงจมูกซีรีส์ใหม่เชิดมาก
ออมแอมก็ออกฉาก
สวยมาก
โอ้ยไก่
ได้ไหม
สวยมาก
ห้ามอวยกันนะ
ห้ามทำอีก
เอาเอาออกแล้วบ่สวยนะ
สวยมากพอแล้วจบครบ Century
<laughs>
จบเลย
แต่ว่า งามอีหลีเนาะสวยอีหลีเดะ
หน้าเปลี่ยนเลยพี่น้องคือไอ้ร่มราชตะไปสัน
หือ
ไอ้ร่มพระชตะไปสัน
<laughs>
จริงจังวะเนี่ย
จริง เนาะ
แม่นแม่น
หน้าไปทาง
<laughs>
หน้าไปทางพระเอกช่องสามอ่ะพี่โรมอ่ะสมัยเก่า สมัยก่อน
ไปแม่ กินหลายแท้
สมัยเก่าพะนะ
ค่ะพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามนะคะ ฝากกดติดตามช่องจอนนี่ลำเพลิน Official นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเราก็สิมาอัปเดตความคืบหน้านะคะ หรืออัปเดต อ่าข่าวสารต่างๆ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องเราก็สิมาเบิ่งความเป็นอยู่ระหว่างซ้อมการออกงานเนาะค่ะพี่น้อง ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ช่องจอนนี่ลำเพลิน Official ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปจ้า